ท่านสาธุชนมุตบบริษัททั้งหลายสำหรับตอนนี้เป็นตอนที่16บหกำหรับตอนที่16นี้ก่อนจะพูดเรื่องอื่นก็ขอเตือนกันไว้ก่อนว่ารายการนี้เป็นรายการหนีนรกตอนที่15หนีสิมปรีนรกแต่ตอนที่16นี้หนีทุกขุม ทางนี้พราะอะไรเเราะว่าเป็นเรื่องของวาจาที่ต้องพูดแต่ก่อนจะพูดถึงวาจาก็บอกลีลาการหนีนรกกันก่อนการหนีนรกขอถือตามแบบฉบับขององค์สมเด็จพระชินนวร์คือพระพุทธเจ้าที่ทรงตัดว่าถ้าบุคคลใดละสังโยชน์สามรายการได้ว่าตัดสังโยชน์สามรายการได้ ท่านผู้นั้นบาปเก่าทั้งหมดตามไม่ทันไม่สามารถลงโทษได้แล้วก็ท่านผู้นั้นจะไม่มีการตกมรรไให้เกิดเป็นเป,นเปรตเป็นสุรกายเป็นสติฉานต่อไปอีกทุกชาติที่เกิดจะเกิดเมื่อไรจะตายเมื่อไรก็ตามจะวนเวียนแต่เฉพาะเป็นมนุษย์เทวดากับพรหมถ้าต่อไปถ้ามีกำลังเต็มก็ปนิพาน การตัดสัโโยณต่อสามรายการก็ขอบอกกันแบบง่ายๆม่าย่อๆพูดมากก็ฟังยากวิธีตัดง่ายๆก็คือหนึ่งให้มีความรู้สึกไว้เสมอว่าชีวิตนี้มันต้องตายเราไม่ประมาทในชีวิตคิดว่าอาจจะตายวันนี้ไว้เสมอและก็เวลาเดียวกันนั้นก็ตั้งอารมณ์แห่งความดีทางไปสวรรค์ คือเกาะสิ่งที่มีกำลังใหญ่หนึ่งคือพระพุทธเจ้ายอมรับนับถือพระพุทธเจ้าด้วยความจริงใจยอมรับนับถือด้วยความพระธรรมและพระอริยสงฆ์ด้วยความจริงใจหลังจากนั่นก็ทรงสินห้ายบริสุทธิ์ถ้ามีกำลังใจละเอียดดีขึ้นก็ทรงกำหนดสิ้นพระบริสุทธิ์อย่างนี้ท่านเวลาท่านเป็นมนุษย์ท่านก็มีความสุข แต่ยแยกความเป็นมนุษย์ก็ไม่พบความทุกข์เพราะเทวดากับพรมไม่มีความทุกข์ที่มถ้ามีกําลังเต็มอะไรปานิพานเหมือนนั้นก็พูดกันไว้แค่นี้ก็แล้วกันเป็นการเตือนใจบรรดาท่านพุทธบริษัท <c oughs> สำหรับวันนี้ก็จะแนะนำคาถามมหาเสน่ห์ ถ้าถามว่าพระมีคาถามหา,า,าเสน่ด้วยหรือต้องตอบว่ามีถ้าถามว่าใครเป็นครูก็ต้องตอบว่าพระพุทธเจ้าเป็นครูถ้าจะมีคนถามว่าพระพุทธเจ้าทรงตัดกิเลสได้แล้วยังมีสเสน่ดยหรือ <c oughs> ก็ต้องตอบว่าคนไหนถ้าตัดกิเลสเต้มมากสเสน่ห์ก็มากตัดกิเลสได้น้อยก็สเสน่ห์ก็น้อยลงมา ถ้ายังตัดกิเลสไม่ได้เลยระงับสิ่งที่ไม่เป็นสเสน่ห์พยายามสร้างสรรค์สิ่งที่เป็นสเสน่ห์ขึ้นมาก็มีสเสน่ห์เหมือนกันคําว่าสเสน่ห์แปลว่าความรักความรักซึ่งกันและกันเป็นการเยื่อใ่แห่งความรักที่ดึงกําลังใจเขาผู้คนอื่นให้มารักเราและก็เราเองก็ถ้าคนอื่นเขาทาเราก็รักเขาเหมือนกัน ถ้าต่างคนต่างมีมหาเสน่ห์บรรดาเ่ามพุทธบริษัทโลกนี้จะมีแต่ความสุขจะหาความทุกข์ไม่ได้ความทุกข์จะมีบ้างก็แค่เรื่องของขันห้าขันห้าคือร่างกายมันก็ต้องแก่มันป่วยเป็นเรื่องธรรมดาของขันห้าคือร่างกายแล้วก็มันก็ตาย เราจะมีทุกข์อยู่บ้างกับความแก่เข้ามาถึงขร่างกายไม่ทรงตัวกำลังไม่ดีความเชื่องช้าก็ปรากฏก็หนักใจกอยู่นิดนึงความป่วยไข้ไมส่สบายเกิดขึ้นมันก็มีความลำบากอยู่บ้างมีความทุกข์อยู่บ้างความตายจะเข้ามาถึงก็มีความทุกข์บ้างเพราะมีทุกขเวทนามากแต่นอกจากการทั้งสามอย่างนี้เราเราจะมีแต่ความสุข เว่าคนที่มีเสน่ห์มากก็มีคนรักมากถ้าเราพบปะสังสรรค์กับสมาคมใดบุคคลใดเราเป็นคนมีเสน่ห์สมาคมนั้นเขาไม่เกลียดผู <c> ้ <oughs> <c oughs> ที่จะเกลียดก็คือว่าคนที่มีเสน่ห์ไม่เท่าเขามีเสน่ห์น้อยเกินไปมีคนรักน้อยเกินไปอาจจะมีการอิจฉาด้่สิยากันได้นี่เป็นของธรรมดา แต่แต่พบหน้ากันเข้าจริงๆบ่อยๆอ,อาการอิจฉาทิศยาก็จะหมดไปเหลือแต่ความรักข้าถามมหาเสน่ห์ที่มีอยู่สข้อ4คำหนไม่พูดปด 2. ไม่พูดคำหยาบ 3. ไม่พูดส่อเสียด 4. ไม่พูดเพ้อเจ้อเหลวไหล อันนี้จะเป็นคาถามหาเสน่ห์คำว่าคาถานี่มาจากภาษาบาลี <c oughs> แปลว่าวาจาเป็นเครื่องกล่าวก็หมายถึงคำพูดที่เราพูดไปเองคำพูดที่เราพูดออกไปเนี่ยภาษาบาลีเทนาาีกว่าคาถาแต่พอคนไทยพูดเข้าเลยคือเห็นหาว่าเป็นคาถามหานิยมไปเลยเป็นการเสกคาถาไปมาความจริงไม่ใช่ นี่พระพูดไม่ใช่หมอศยศาสตร์หมอสเสน่เล่ลมพูดพระพูดถือภาษาบาลีเป็นพื้นฐานเป็นหลักคาถานในที่นี้จงึถือว่าวาจาเป็นเครื่องกล่าวคือคำพูดอาตมาจำถ้อยคำของท่านสุนทรพูดไว้ได้ตอนหนึ่งนล่่าว่าคนเราจะชั่วหรือดีอยู่ที่ปาก จะได้ยากหิวโหยเพราะชิวหานั่นหมายความว่าจะชั่วหรือดีอยู่ที่ปากพูดเสียงพูดออกไปจะได้ยากหิวโหยก็พาะชิวหาคือลิ้นลิ้นเป็นเครื่องเครื่องลิ้นเป็นเครื่องแต่งเสียงวันนี้ร่างกายไม่ดีมากแต่ขอทํางานตามหน้าที่พอปล่อยร่างกายดีก็มาดิพูด ถ้าไม่ได้พูดงานก็ไม่เป็นไปตามที่ตั้งใจก็ขอพูดทั้งๆทงี่เสียงก็ไม่ดีร่างกายก็ไม่ดีเพียมากเหลือเกินก็รวมความว่าคนเราจะดีจะชั่วยอยู่ที่ปากการพูดพระพุทธเจา้าท่านบอกว่าต้องการมีสเสน่ห์หนึ่งอย่าพูดปดมดเท็จแต่คนพูดปดมดเท็จนี่ ถ้าเขาจับไม่ได้เป็นก็ดีการยอมรับนับถือยังมีอยู่ถ้าจับคำพูดปทมดเท็ดได้เมื่อไรเมื่อนั่นแหละความเป็นที่เคารพนับถือก็ดีความเป็นมิตรสหายซึ่งการกันก,ก็ดีาาก,ก,ก็ต้องสลายตัวไปเพราะอะไรพวกเราเป็นคนทำลายประโยชน์เขาในเมื่อเราเป็นคนพูดบด คนที่จะคบหาสมาคมด้วยกว็าหายาก <c oughs> เพราะว่าเขาพูดอะไรถ้าพูดกิจการงานกับเราเขาก็หวังไม่ได้ว่าเราจะพูดตามความเป็นจริงเรียกว่าเราจะต้องเป็นคนมีทุกข์มากไม่มีใครอยากคบหาสมาคมด้วยสำหรับคำพูดปวด,ดที่บรรดาท่านพุทธบริษัทอาตมาลองซ้อมหนูแล้ว ความจริงข้อนี้ก็เป็นทั้งศีลทั้งธรรมนะศีลไม่แค่พูดปดกรหนดสิบก็เติมพูดหยาบพูดส่อเสียดพูดเพ้อเจ้อเหลวไหลข้อนี้ก็รวมทั้งศีลและก็ทั้งกำหนดสิบด้วยสำหรับวาจานี่บรรดาท่านหลายอาตมาเคยถามว่าการรักษาศีลห้าระวังตอนไหนส่วนมากจริงๆบอกว่าหนักใจที่พระมุสาวาต เพราะว่าเขาจำเป็นต้องโกหกเขาถือว่าจำเป็นอย่างการค้าขายที่มันดาแทมพุทธบริษัทถ้าไม่โกหกมันก็ขายไม่ค่อยจะได้บางทีไม่จำเป็นจะต้องโกหกก็ต้องโกหกเยวพ่อพข้าวฟังเขาจะเกรดน้ำหน้าหรือเปล่าก็ไม่ทราบความจริงที่วันหนักใจก็ได้กระพวกพ่อค้าแม่ค้า มันดาท่านสตรีทั้งหลายนี่หนักใจมากว่าสินสีข้อพอรักษาได้แด้ว่าข้อมูสาวาดนีหนักใจแต่ความจริงถ้าเราจะไม่พูดโกหกได้ไหมลองไม่พูดโกหกดูดูที่จะรักษาจะขายของได้หรือไม่ได้ของดีเราบอกว่านี่ของดีจริงๆนะไม่หลอกลวงกัน อันนี้ดีขนาดกลางก็บอกนี่ดีขนาดกลางนี่ดีขนาดเลวก็ต้องบอกว่าดีขนาดเลวท่านถามว่าขนาดเลวทำไมจึงว่าดีก็เพราะยังเป็นของดีไม่แตกสลายผ้าไม่ขาดขันไม่แตกแก้วไม่แตกก็เป็นของดีแต่ว่าอัตราของมันเป็นของเลวหยาบไปหน่อยสวยน้อยไปนิดเนื้อละเอียดน้อยไปหน่อยอย่างนี้เป็นต้น ก็เรียกว่าดีขนาดเลวแล้วก็บอกตามความเป็นจริง <c oughs> ข้อดีหวังว่าบรรดาท่างพุทธบริษัทชายหญิงคงไม่หนักใจไม่ตอนหนึ่งเนระื่องราคาของของราคาของของนี่จำเป็นต้องโกหกกันถ้าไม่โกหกกันมันขายราคาแพงไม่ได้แล้วก็มีปัญหาว่าสมมติว่าของชิ้นนี้ ในท่อตลาดเขาขายสิบบาทแต่ว่าต้นทุนจริงๆมันเป็นบาทสองบาทเท่านั้นไม่มากถ้ามีคนเข้ามาซื้อเขาขอลดไม่ให้ต่อบอกสิบบาทเขาขอลดเก้าบาทหกือบแปดบาทถ้าต่อนั่นหมายความต้องไป11สิบเอ็ดบาทสิบสองบาทคงไม่มีคนซื้อคนไหนเขาต่อมาสูงขึ้นดังนี้ว่าขอลดลง พอลดลงมาอย่างนี้ถ้าเราขายไปแล้วก็เสียราคาท้องตลาดถ้าขายถูกเกินไปนี่มรนดาท่านพุทธบริษัทในสมัยสงครามโลกคร้งที่สองอาตมาเคยพบมาตอนนั้นยังอยู่วัดประยุรวงสาวาดจะไปเทศที่นคนปรปฐมข้ามสะพานพระพุทธยอดฟ้ามาที่เพารัฐ ก็ขึ้นรถยนต์ที่นั่นเขารถศยสาลไปเจอกระเป๋าถือลูกหนึ่งชอบใจก็ขเข้าไปซื้อตกลงกับเจ๊กว่าตอนเย็นจะมาเอาเขาไปิดราคาไว้ถามเขาบอกว่าจะเอาไปแต่ยังไปไม่ได้เพราะไปเทศจะให้สตังก่อนเอาไหมเท่าแก่เขบอกว่าไม่ต้องเห็นหน้ากันเกือบทุกวันเขาไว้วางใจ แต่ว่าพอก,กลับมาปรากฏว่าของในร้านทั้งหมดเขาเขียนราคาสูงขึ้นไปหมดราคาเดิมไม่มีสมมติว่าราคาเดิมเป็น10บาทตอนเช้ามองดูแล้วมัน10บาทแต่ว่าตอนเย็นกลับมามันกลายไป็นสิบาทไปของบางอย่างกระเป๋าลูกนั้นประเภทเดียวกันถามเ็เวลานั่งค่าเงินมันสูงเข้ายีบาท ตอนเชา้าเ็าเขียนราคา20บาทในฐานะที่ชอบกันไปบอกว่าฉันเอาลูกหนึ่งจนไม่ขอลดละเท่าแก่จะลำบากเพราะรู้จักกันดีเท่าแก่บอกว่าท่านไม่ขอลดผมจะลดให้ผมเอา18บาทแต่ตอนเย็นพอมาถึงปรากฏกระเป๋าประเภทนั้นราคาขึ้นไป25บาทก็เลยถามว่าท่านเท่าแกเมื่อเช้านี่มัน20บาทนะ นี่แท้ตอนเย็นยี่บห้าบาทใช้อาสตังไหนมาซื้อเท่าแก่ก็เลยบอกว่ากระเป๋าของท่านอยู่ข้างไหนครับผมไม่เก็บไว้ข้างไหนแล้วราคาผมก็เขียนเท่านี้เหมือนกันแต่ว่าทมรับสตังจริงๆแค่สิบแปบาทก็ถามว่าทําไมจําเป็นต้องขึ้นราคากันตามนี้ด้วยเรามันไวเกินไป ท้าแก่ก็บอกว่าหลังจากท่านขึ้นรถไปแล้วไม่นานนะักประมาณหนึ่งชั่วโมงเศษก็มีเจ้าหน้าที่เข้ามาแจ้งบอกให้ขึ้นราคาของไปเท่านั้นเท่านี้ต้องขึ้นราคาตามนี้เขาว่าของขึ้นไปกี่เปอร์เซนต์ก็แล้วกันให้ขึ้นราคาของไปอย่างละกี่เปอร์เซนต์ต้องทําตามเขาก็เลยถามว่าแต่เราไม่ขายตามเขาล่ะเราขายถูกเราจะขายได้ดี เขาขายแพงขายไม่ได้ดีเท่าแก่ก็เลยบอกไม่ได้รเราพอรับถ้าไม่ขายตามเขาเราขายเ,ขาเราขายถูกเขาจะส่งคนมาซื้อหมดเมื่อซื้อหมดแล้วเราก็ไม่สามารถจะหาของราคาเท่านั้นมาขายได้อีกเพราะเขาขายแพงขึ้นมันมีความจําเป็นต้องขายตามเขาแต่ในที่สุดท่านเด็กแกก็เอากระเป๋าให้มารับเงิน18บบาทตามเดิมเขามีความซื่อสัตย์ดี แต่ว่าป้ายที่เขียนไว้นั่นเป็นราคา25บาทแกก็สั่งว่าถ้าใครถามท่านให้บอกเขาว่าราคา25บาทนะครับไม่งั้นผมเสียแน่โดยความจริงเอาเอา,เอา,เอาตอมามาถึงไว้คนนั้นถามนี่ถามก็เลยบอกว่าจะบอกราคากันเลยราคาไม่ต้องบอกกันป้ายเขาเขียนเท่านี้ก็เชื่อเท่านี้ก็แล้วกันผมใจเท่าไรเป็นเรื่องของผม ให้ถือว่าป้ายเขาเขียนไว้เท่านี้ก็แล้วกันตัได้มาถึงญาติโยมพุทธบริษัทที่จะต้องบอกราคาเกินความจริงถ้าบอกคอนราคาสิบมาคอราคาสองบาทเราขายสิบบาทก็คอนลดแปดบาทแล้วก็บอกก็ไม่ได้หรอกฉันซื้อมาเก้าบาทห้าสิบอันนี้ฉันได้ยี่สิบห้าสตางค์ให้ได้ห้าสิบสตางค์เท่านั้นเอง ถ้าจะลดก็ลดได้เพียงยี่สิบห้าสตางค์อย่างนี้ก็โกหกเป็นมุสาวาทถ้าเป็นไงจริงจะไม่เป็นมุษาวาทก็ต้องตอบเขาเฉยๆว่าของต้นทุนมันแพงต้องขายเท่านี้ถ้าจะลดได้ก็ลดเพียงได้แค่ห้าสิบสตางค์หรือยี่สิบห้าสตางค์ลดเกินกว่านั้นไม่ได้เพราะต้นทุนมันแพงถ้าเขาถามว่าต้นทุนแพงราคาเท่าไหร่ ก็ตอบเฉยๆบพราว่าขอมันหลายชิ้นเดียวกันบอกยากไม่ต้องเปิดตำราเท่านี้ก็หมดเรื่องเราไม่เป็นภาษาวาดกลงความว่าคนที่พูดมุสาวาดเป็นคนไร้สัจจะคนเกลียดแต่พูดตามความเป็นจริงบรรดาแรรมพุทธบษัทชาหญิงไปที่ไหนใครก็ชอบคนทุกคนต้องการรับฟังวาจาที่ตรงตามความเป็นจริง แต่บรรดาญาติโยมพุทธบริษัทชายหญิงก็ต้องระวังเหมือนกัน <c oughs> การพูดตามความเป็นจริงนั้นต้องเลือกเวลาอย่าพูดจนทั้งเขามีความเสียหายตัวหน้าประชาชนเกินไปต้องใช้ปัญญาด้วยว่าความจริงข้อนี้เราควรจะพูดที่ไหนและเวลาพูดนั้นเป็นเวลาควรพูดแล้วหรือย,อยัง ถ้าเป็นเครื่องเองสถือนใจเขาบุคคลผู้รับฟังเวลาที่เขาอารมณ์ไม่ดีจะเพิ่งพูดความจริงรอเวลาอารมณ์ดีจิตใจเขาสบายพูดอ้อมหน้าอ้อมหลังไปก่อนเห็นท่าว่าเขาจะยอมรับแล้วก็ไม่โกรธจรึงคนพูดถ้าพูดไปแล้วผู้รับฟังโกรธบรรดาท่านพุทธบริษัทนั่นหมายถึงความตายจะเข้ามาถึงผู้พูด ตามที่พูดกันบอกว่าวาจารจริงเป็นวาญ,ญาเป็นวาจาไม่ตายแต่คนพูดตามความเป็นจริงอาจจะตายได้อันนี้ต้องระวังให้มากก็ถือว่าถ้าเราพูดตรงไปตรงมาตามความเป็นจริงในบรรดาญาโ,โยมพุทธบริษัทชายหญิงเลือกเวลาเหมาะเวลาสมใช้ปัญญาหน่อยอย่างนี้ถือวาจาเป็นทิพ ท่านจะมีความสุขมากในฐานะที่คนหลายมีความไว้วางใจในท่านสำหรับคำบทสิบเลิกสิงข้อนี้อธิบายกันยาวข้อนี้มันยาวไปหน่อยนะต่อมาข้อหนึ่งคือวาจาหยาบวาจาหยาบเป็นเครื่องสะเทือนใจที่บรรดาญาโยมพุทธบริษัททั้งหลายถ้าไม่จำเป็นหยาบพูดเลย แต่ความจริงบางโอกาสก็จําเป็นต้องพูดจําเป็นต้องใช้แต่คนใช้เฉพาะบุคคลที่มีความจําเป็นของเราอย่างคนที่อยู่คนที่มีนิสัยละเอียดที่เป็นคนดีมากคนประเภทนี้ชอบปลอบชอบปลอบแล้วค่อยพูดค่อยจามีเหตุมีผลรับฟังและปฏิบัติตามคนประเภทนี้ทดจหยาบ ตึงตังคงครามไม่ได้เสียหายกันเลยท้งนี้พ,พ่อไรพาะเธอมาจากสวรรค์ถ้าวงปังคนเป็นคนนิสัยหยาบมาจากอบายภูมิถ้าพูดอ่อนโยนอ่อนหวานเสร็จแกขี่คอแน่คนประเภทนี้ไม่ต้องการวาจาดีต้องใช้วาจาหยาบตึงตังคงมคราม อันนี้เฉพาะคนในปกครองของเรามีความจำเป็นต้องใช่เหมาะกับนิสัยแต่สำหรับกับเพื่อนบ้านบรรดาญาโยนทลายอาตมาคิดว่าใช้วาจาอ่อนโยนดีกว่าวาจาอ่อนโยนและอ่อนหวานนี่เป็นประโยชน์มากทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าจะพูดที่ไหนใครก็ชอบจะพูดไหนใครก็รัก แต่ว่าสำหรับเพื่อนที่คบหาสมาคมกับสนิทก็ไม่แน่นักบางทีไปพูดเพราะเพราะเข้าแก้ด่าเอาเลยหาว่ดาจริตนึงคำว่าวาจาหยาบที่ก็ดูเฉพาะบคุคคลบางคนได้เพื่อนคบหาสมาคมมาตั้งแต่สมัยเป็นเด็กอาตมาพบท่านท่านหนึ่งสมัยที่ยังไม่แก่นักอาตมายังไม่แก่เกินไปนะ เวลานั้นเวลานี้ปัญหาหนุ่มจะไม่ได้อยู่แล้วมีแรงมาพูดได้กะบุญตัวเวลานั้นยังไม่แก่เกินไปไปพบคนคนหนึ่งเคยเรียนหนังสือใช้าถมมาด้วยกันเธอเป็นอธิบดีกรมกรมหนึ่งพอไปพูดวาจาหวานเข้ากับชักกระชากเสียงว่าทำไมต้องพูดอย่างนี้ เมื่อสมัยเป็นเด็กอย่าลืมนะว่รีนหนังสือโต๊ะเดียวกันความเป็นใหญ่เป็นโตสําหรับเพื่อนรักไม่มีสําหรับเรากับท่านเ้าว่าอย่างนั้นว่าเพื่อนกันไม่มีอะไรใหญ่กว่ากันห้ามยกย่อง,งสนเสริญกันแบบนั้นนี่แบบนี้เขาก็มีนะแล้วก็มีคนหนึ่งเพื่อนกันซึ่งเขาเป็นคารวัตเขาก็ไปพบเพื่อนของเขาเหมือนกัน คนนี้ออกมาจากโรงเรียนแล้วก็ไม่มีงานราชการทําเธอไม่อยากจะทําอยากทํางานส่วนตัวก็เดินไปเดินมาแบบพู้ค้าหาบเร่แต่ความจริงไม่ได้หาบติดต่อของที่น่นเอามาขายที่นีน่ติดต่อที่นีน่ไปขายที่น่นรู้สึกรายได้ดีไรายได้ของเธอดีมากบางวันสมัยนั่นค่าของเงินยังยังแพงอยู่ ๋วยเตี๋ยวชามละหาะ้าสตางบางวันเสิรได้กําไรเป็นร้อยๆนับเป็นร้อยบา,บางวันถึงพันยังไม่ได้เลยก็สองสามร้อยบาทนี่แค่เฉพาะกําไรรวยมากดีก็ดีว่ารับราชการเธอไปพบเพื่อนคนเพื่อนคนหนึ่งแปลนที่ดีเหมือนกันคำว่าเหมือนกันเหมือนกับเพื่อนอนตาตมาอีกคนนึนวยเตี๋ก็ยกมือไหว้พู้ครับ ท่านครับผมเขาให้ในอธิบดีหันมาด่าเลยบอกนี่มึงจะมาพูดกับกูบกอย่างนี้กูไม่เช่นนายมึงกูเป็นเพื่อนของมึงทีหลังห้ามพูดนะนายได้ก็บอกว่าท่านเป็นอธิบดีเขาแกก็เลยกระชากเสียงมาใหม่บอกกูเป็นอธิบดีสําหรับคนอื่นไม่ใช่อธิบดีของมึงมึงเป็นเพื่อนกูไปกินเหล้าด้วยกันโทรไปกินเหล้ากันเลย กรวงความวาจาหยาบต้องดูเฉพาะบุคคลที่ควรไม่ควรกลองความว่าแม้ถ้าใช้หวานหวานเกินไปสำหรับเพื่อนก็ไม่ดีเหมือนกันแต่กล้าวเกินไปสําหรับเพื่อนบางคนก็ไม่ดีเหมือนกันต้องเลือกว่าจาใช้กรวงความว่าใช้วาจานิ่มนวลไม่หยาบคายมีประโยชน์กว่าเป็นที่รักของบุคคลทั่วไปนี่ว่าสำหรับคนทั่วไป,น,วน,วไปนะเป็นคาถามาเสน่เหมือนกัน เวลาเหลือห้านาทีย้ำไปมากซอยไปมากมันจะยุ่งแล้วล้งตามันจะไม่จะจบไม่ทันเสียงก็แห้งลงมาทุกทีแรงมันหมดมันยังไม่ตายก็พูดไปก่อนพูดมันขาดใจตายไปเลย <c oughs> <c oughs> เกื่อความต่อไปวาจาส่อเสียดเรื่องการยุแยงแต่แข่งแสะบันดาแต่พุทธบริษัททั้งหลายอย่าให้มีเด็กขาด อันนี้ไม่มีประโยชน์สำหรับเราหลืท่านเรายุเขาให้แตกกันก็อย่าลืมหอกนั้นมันจะสนองเราอย่าลืมว่าคนทุกคนนะ่ะเขามีปัญญาทีแรกแต่เขายังไม่พบหน้าซึ่งกันและกันเขาอาจจะเชื่อเราในคนที่มีปัญญาเบาคือจิตสามไร้ปัญญาก็แล้วกัน อรับฟังแล้วก็เชื่อเลยประเภทนี้ก็มีแบบนี้สร้างความแตกรลาให้เกิดขึ้นมาเยอะคนบางคนเขาใช้ปัญญาก็มีเหมือนกันถ้าบังเอิญเขาพบหาสมาเขาพบเป็นข้าตายสวนเข้าาอะไรวาจาที่เรายุยงตะแคงแสไว้มันไม่ตรงตามความเป็นจริงตอนนี้ดับบรดาญาโยมพรทธบษัทชายิงเรื่องร้ายก็ตกกับเราเขาเกลียดอำนา ดีไม่ดีแทนวาจาจะต่อว่ากลรไปอาวุธไปก็ได้ก็อาจจะจ้างคนมาฆ่าตายแล้วเขาจะฆ่าเองก็ได้ข้อนี้อย่าทำลนสำหรับวาอีกวาจาหนึ่งคือวาจาเพอเอ้อเจ้อเหลวไหลหรือวาจาไร้ประโยชน์ที่บรรดาท่านพุทธบริษัทอย่าใช้เป็นอังขาดพูดไปมันก็เหนื่อยเปล่าถ้าคนเลวเขารับฟังก็ฟังได้ แต่ถ้าเป็นการเล่านิทานไม่เป็นไรไม่ไรประโยชน์สร้างความรื่นเริงบันเทิงใจเกิดกับผู้รับฟังนิทานใครๆก็ก็ยอมรับว่าไม่ใช่เรื่องจริงแต่วาจาที่พูดกับเพื่อนถึงแม้ว่าไม่ใช่วาจาที่เป็นงานเป็นการแต่พูดไปไร้เหตุไล้ผลนิบรรดาแต่มพุทธศาสตร์นี่กชนอย่าเชื่ออย่าพูดเลย ทางนี้พ่ออะไรพ่อพูดไปเราก็เป็นคนเสียวันหลังได้ไปเจอหน้ากันเข้าหรือเขาไปพบกันเขาไปพบกับคนอื่นใดเขาจะกล่าวว่าไอ้หมอน,นั่นอีหมอน,นี่มันไม่ไดีพูดส่งเดชไร้ประโยชน์ต่อไปข่าวนี้กระจายมากไปเท่าไรก็ตามทีเราก็เป็นคนเสียเท่านั้นที่หลังย่พูดอะไรกับใครเขาเขา,เขาก็ไม่อยากจะฟังถ้ามีความทุกข์ ปรารถนาจะขอความช่วยเหลือเขาก็ไม่อยากช่วยเราก็ไม่เชื่อวาจาของเราที่ระบ,บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายตามที่ส้นทอนพูดถึนว่าไว้ว่าความจะช่วยรดีอยู่ที่ปากจะได้ยากหิวโหวยเพราะจิวหานี่เป็นความจริงถ้าเวลาเป็นคนพูดดีหนึ่งพูดตามความเป็นจริงสองไม่พูดหยาบคายใช้วาจาไพเราะ สมไม่ส่อเสียดไม่ยุยงส่งเสริมเขาให้แตกราวกันสใช้วาจาจเฉพาะที่วาจาที่เป็นประโยชน์ทั้งสี่รายการนี้คำว่าโทษไม่มีกับเรามีแต่คนเท่านั้นจะไปที่ไหนใครจะพูดที่ไหนใครก็อยากรับฟังเขาชื่อเขาถือว่าวาจาเป็นทิพย์อัลบรรดาแทนพุทธบริษัททั้ไหลายวันนี้แรงก็จะหมดพอดีพูดไปเสียงก็กลัวไปเสียงก็แห้งไป คนมาถึงเวลาสามสิบนาทีพอดีก็ขอรำลาท่เพียงตา้านี้ขอความสุขสวัสดิ์วิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแด่บรรดาทรรมพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี